เราปลูกต้นอ,อ,อะไรนะลูกต้นต้นต้นชมจี๊โอ้อชมจีกินได้ไหมหายอ่ะกินได้ให<ด>้มันให้มันโตก่อนให้มันโตก่อนเหรอใช่ถ้าโตแล้วกินได้ไหมเล่ยถ้ายังไม่โตกินได้ไหมยังไม่ได้ชิมไม่สุกถ้าสุกแล้วมันกินได้ไ

Udh leh meh? Udh leh meh?